ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์เล็กคลินิกเกษตรโปรพลัสตอนนี้ผมอยู่ที่สวนมะม่วงที่พัทยากับผู้ดูแลแปลงช่างขานช่างขานสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ช่างขานแนะนำตัวหน่อยชื่ออะไรนามสกุลอะไรที่นี่อยู่ที่ไหน
ผมชื่อบังขานโปรเซนครับอยู่สวนไอ้หนองไม้แก่นครับ
ที่นี่พื้นที่แปลงนี้เนี่ยมีมะม่วงทั้งหมดอยู่เท่าไหร่ครับ
ประมาณ1,250ครับ
1,250 ต้น ตอนนี้กำลังเป็นดอก ช่างขานทำยังไงดอกถึงออกมาได้แบบนี้ออกทุกต้นไหม
ออกทุกต้นครับ ก็ทำระบบโบพัดครับ
ทำตามระบบโปรพลัส
ครับทำระบบโบพัด
ที่อาจารย์เขียนให้
ครับที่อยากจะให้เลย
หลังจากที่ทำไปเนี่ย เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยอาจารย์มาตอนนั้นยังไม่ค่อยดอกยังไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่
ครับครับ
แล้วทำงานช่วงนี้ดอกมันถึงทะลุออกมาเยอะแยะอย่างเงี้ย
ก็รดน้ำแม่เหล็กครับ
อ๋อที่นี่เราใส่น้ำท่อแม่เหล็กขนาด2 นิ้วครึ่ง
3 นิ้วครับสามนิ้ว
ดันสปริงเกอร์
3 นิ้ว
ถูกไหม
ครับครับ
แล้วก็หลังจากที่ตอนนั้นที่บอกว่าดึงดอก แล้วก็ปล่อยน้ำแม่เหล็กไปกี่ครั้ง
2 ครั้งครับ
2 ครั้งก็ทะลุมาเลย
ครับก็ทะลุมาเลย
ที่ช่างขานเดินดูทั้งหมดเนี่ยติดดกไหม
ดกครับแทบต้นละ 80% เลยครับ
ออกแทบจะทุกข้อเลย
ครับแทบทุกข้อเลย
ก็ทั้งหมดเนี่ยช่างขานเป็นคนทำเอง
ครับคนทำเองทั้งหมดเลยครับ
อยู่คนเดียวเลย
ครับอยู่คนเดียวเลย
พ่นยาทำคนเดียว
ครับ
ทุกครั้งที่ทำที่อาจารย์เขียนให้ดอกออกไหม
ออกครับออก
ออกทุกครั้ง
ทุกครั้งเลยนี่ก็รอบ4แล้วครับ
<laughs>
อันนี้รู้สึกว่าเป็นชุดใหญ่ครับ
ชุดใหญ่เลยมาทุกข้อเลย
ชุดใหญ่ ครับ
นะก็อย่างนี้ ผลงานระบบโปรพลัสช่างขานยืนยัน
ครับผลงานระบบบัวพัดครับยืนยันได้ครับการันตีครับ
<laughs> พอฉีดยาเองเนาะ โอเคนะครับนี่แหละครับผลงานระบบโปรพลัสกับน้ำพลังแม่เหล็ก ครับสวัสดีครับ